พุทธกาถาไล่สูนามะอมนีมนีมหามุนีสักยามุนีสว่าอมนีมนีมหามุนีสักยามุนีสว่าอมนีมนีมหามุนีสักยามุนี ชัห้าอมนโมพุทธายะอมนโมธรรมายะอมนโมสังขายะนามาปัตายะกายาวะตุสานิมาจีเจรุณีนามโมมพุทธาเวรัตุวิปปมุตโต สิสาปทิสัมปาทาปาิปโนสัมมิตัสสมมิสานังภาวะตาถากตดังลาหูจันตังลาหูสุริยังปะมุนจัสีเตสาหังสิลาสปาติวันตามี บริส aj ุทธามีวัจจามานาจาเจวาวันตาเมติตถาคติเสยเนอาสนีธาเนกัรมเนจาปิสัปปะตสะตาสุทิงพระวันตุเม มหาลาพังพวันตุวเมอายุวันนางสุขังปะลังนิปานังปรมังสุขังสาธุสาธุสาธุอาคูเตาถ่ายงามนิจไล่สูอธิษฐานนโมพุทธายะ นโมธรรมายานโมสังขายะอะปามโนพุทโธอะปามโนธรรมโมอะปามโนสังโฆพุทโธเมนาถธรรมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถกรรมฐานังเมนาทาง กรรมฐานากายกาคาอจาริยอเมนอาทออหัมพันเตอุทานุสติธัมมานุสติสังขานุสติเมตตาอาสุพังมรณนังนุสติอานาปานานุสติ กรรมฐานังอานิจจวิปัสสนาตุคขาวิปัสสนาอนัตตาวิปัสสนากรรมฐานังยาจามิอติธรรมิอติธรรมิสัมมาอะรหังสัมมาอะรหังสัมมาอะรหัง สัมมาสัมพุทโธสัมมาสัมพุทโธสัมมาสัมพุทโธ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 อิมายะธัมาโมธัมมะปฏิปฏิยาจะติจัลลาภิอาทิมลนาทุกขา ปาริมุนจิชามิอิมายะธามานุธามาปฏิปฏิยาพูธังพูเจมิธรรมังพูเจมิสังฆังพูเจมิมาดาพิดากุณังพูเจมิอัจาริยากุณังพูเจมิ 你把那啥，鼻子哟，好毒。